สามสัญญาณนะครับที่บอกว่าคุณกำลังจะรวยขึ้นหรือจนลงนะครับ เอาสัญญาณที่บอกว่าเราจะจนลงก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการใช้จ่ายที่เกินตัวนะครับ คุณมีการใช้จ่ายเงินมากกว่าที่คุณหาได้นะครับ หรือไม่มีการควบคุมการใช้จ่ายเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องรู้จักการประมาณตนนะครับ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะ ใช้จ่ายเท่าที่เราหาได้นะครับ หรือมีการควบคุมพยายามให้ไม่มีการใช้จ่ายเกินตัวนั่นเองครับ ข้อที่สองครับคือไม่มีการออมเงิน คุณใช้จ่ายหมดโดยไม่มีการเก็บออมสำหรับอนาคตหรือสถานการณ์ฉุกเฉินเลยนะครับ ก็บางคนเนี่ยใช้ไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมาวันไหนของชีวิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีเงินออมเก็บไว้เลยเนี่ย แน่นอนว่ามันก็ทำให้ในอนาคตเนี่ยคุณอาจจะจนลงได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยควรจะเริ่มฝึกการออมเงินตั้งแต่วันนี้นะครับ ข้อที่สามครับคือการที่คุณไม่เรียนรู้หรือพัฒนาตัวเองนะครับ คุณไม่มีความพยายามในการพัฒนาทักษะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ที่อาจจะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณได้ ข้อนี้สำคัญนะครับ คนเราเนี่ยถ้าไม่เรียนรู้นะครับ คุณกำลังถอยหลังนะครับ แน่นอนว่าการที่เราไม่เรียนรู้เนี่ยมันกำลังจะกลืนกินเราอย่างช้าๆนะครับ เราอาจจะคิดว่าคนอื่นจะพัฒนาตัวเองก็พัฒนาไปสิ เออ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ในโลกที่ทุกคนเนี่ยต่างเป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่แข่งกันเนี่ย แน่นอนว่าถ้าวันนี้เราอยู่เฉยๆเนี่ยเราไม่เรียนรู้อะไรเลย เราก็กำลังถอยหลังแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับ สามสัญญาณที่บอกว่าคุณจะรวยนะครับ ข้อแรกครับคือคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายและก็วางแผนทางการเงินนะครับ คุณมีการตั้งเป้าหมายนะครับ และวางแผนทางการเงิน และมีแผนการที่ชัดเจนเพื่อที่จะให้ไปถึงเป้าหมายนั้นนะครับ ข้อที่สองคือมีนิสัยการออมเงิน คุณเริ่มรู้จักการเก็บออมเงินนะครับ แม้อาจจะเก็บได้ยังไม่เยอะนะครับ แต่การฝึกนิสัยเนี่ยแหละครับ จะทำให้ตัวคุณเนี่ยร่ำรวยและมีฐานะขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ข้อที่สามครับคือการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง คุณหมั่นพัฒนาทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาด เพื่อให้ตัวเองมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในยุคนี้การที่คุณทำเพจ Facebook ทำช่อง YouTube เนี่ยคุณก็สามารถหาเงินได้นะครับ แบบที่ผมทำคลิปลง YouTube เนี่ยผมก็สามารถมีรายได้จากตรงจุดนี้นะครับ สามารถนำเงินตรงจุดนี้เข้ามาใช้เพื่อตัวเองและครอบครัวได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจ สร้างรายได้จาก Facebook และ YouTube นะครับ ผมมีคอร์สออนไลน์สอนอยู่สอนตั้งแต่ basic เลยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ รีบสมัครเข้ามานะครับ ก่อนผมปรับขึ้นราคานะครับ ก็ใครสมัครแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ตั้งใจเรียนและตั้งใจทำนะครับ สักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้กันด้วย ขอบคุณครับ